สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณครูชื่อคุณครูกรพินณัฐมหาธนานันท์ค่ะ
ชื่อครูเกียรติภูมิคงขำนะครับ
ค่ะ วันนี้ยุวกาชาดระดับหนึ่งของป สาม นะคะ จะเป็นการสาธิตเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้และไปปฏิบัติได้ด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ หรือที่โรงเรียนเราไม่จำเป็นต้องไปสถานพยาบาลค่ะ
ใช่ครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้นำความรู้ที่ได้เบื้องต้นเนี่ยครับไปใช้ได้จริงนะครับเดี๋ยวเรามาดูเหตุการณ์จำลองนะครับว่าจะเกิดสถานการณ์อย่างไรบ้างติดตามชมได้เลยครับ
ขั้นตอนแรกของการปฐมพยาบาลแผลถลอกนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเลย ต้องล้างแผลด้วยสบู่และน้ำนะคะ เพื่อให้สิ่งสกปรกเนี่ยออกจากแผลให้หมดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้ผ้าหรือสำลีที่สะอาดเนี่ยเช็ดบริเวณรอบๆแผลให้แห้งนะคะ ก่อนที่เราจะ เช็ดรอบแผลด้วยแอลกอฮอล์ หรืออาจจะใช้น้ำเกลือก็ได้ นะคะ เช็ดบริเวณรอบๆแผลค่ะ แผลถลอกนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากการหกล้มค่ะ เป็นลักษณะแผลตื้นๆบริเวณผิวหนัง จะมีเลือดออกเพียงเล็กน้อยนะคะ ฉะนั้นเราควรที่จะปฐมพยาบาลเพื่อป้องกันการติดเชื้อโรคค่ะ
ห้ามอาหาร ให้ความอุ่นพอและรีบตามหมอจัดการ เราต้องช่วยพยาบาลก่อนนำส่งหมอ นักปฐมพยาบาล งานของเราขั้นต้น คือคิดจะช่วยคนที่ป่วยกะทันหัน หากใจหยุดเต้นก็
ดังนั้นนะคะในการใช้ชีวิตนักเรียนทุกคนต้องควรระมัดระวังในการวิ่งเล่นค่ะ เพราะว่าอาจจะเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ส่วนใหญ่นะคะเป็นอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆค่ะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ไปปรับใช้ในการปฐมพยาบาลได้ด้วยตนเองนะคะ